สวัสดีครับ ผมครูเปาจาก Klavier Chateau นะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนเล่น intro เพลง Gurenge หรือเพลงเปิดตัวของดาบพิฆาตอสูรหรือ Demon Slayer นั่นเอง เราไปดูวิธีการเล่นได้เลยครับ เรามาดูท่อนที่หนึ่งก่อนนะครับ ท่อนที่หนึ่งนะครับโน้ตตัวแรกคือตัวซอนนะครับ ก่อนอื่นเลยเราหา middle C ก่อน แต่เราจะไม่ใช้ซอนนี้ เราจะใช้อีกซอนหนึ่งคือซอนตรงนี้ วิธีการหาคือโดเรมีฟาซอนลาทีอีกโดหนึ่ง เราจะเอาซอนนี้นะครับ หลังจากนั้นโน้ตตัวแรกคือตัวซอนนะครับ ใช้นิ้วห้ากด โน้ตตัวที่สองคือตัวฟา แต่เพลงนี้ฟาติด sharp นะครับ เพราะฉะนั้นฟาจะเป็นตัวนี้ นิ้วสี่กดฟา sharp แล้วก็นิ้วห้ากดซอน พอเรารวมเล่นเต็มๆนะครับ จะเป็นซอนฟีซอนแบบนี้ ทีนี้เรามาดูมือซ้ายกันบ้างนะครับ มือซ้ายเพลงนี้คือคอร์ด C นะครับ ก่อนอื่นเลยคอร์ด C ปุ๊บเราหานิ้วก้อยไปวางที่โด แต่ปกติเราจะกดเป็นบล็อกคอร์ดคือกดลงไปพร้อมกัน แต่เพลงนี้เราคุณครูอยากจะให้ทุกคนกดแยกนิ้วเป็น เอาเหมือนเดิมนะครับ เอานิ้วก้อยไปวางที่โด แล้วกดแยก ห้า สาม หนึ่ง อีกรอบนะครับ ห้า สาม หนึ่ง ทีนี้เพลงนี้นะครับ มือซ้ายกับมือขวาจะกดพร้อมกัน เพราะฉะนั้นจะเป็นแบบนี้เลย โน้ตตัวแรกนะครับ ซอนใช่ไหมครับ มือขวาและโดมือซ้ายกดพร้อมกัน ต่อไป โน้ตต่อไปนะครับ นิ้วสามมือซ้ายนะครับ และนิ้วสี่มือขวา ต่อไปนะครับ นิ้วหนึ่งมือซ้าย และนิ้วห้ามือขวา พอเราเล่นพร้อมกันจะเป็นแบบนี้ครับ ท่อนที่สองนะครับ ท่อนที่สองถ้าเราเช็คดีๆ มือขวาจะซ้ำกับท่อนที่หนึ่งเป๊ะเลย วิธีการกดเลยเหมือนเดิมเลยครับ เราเอานิ้วห้าไปวางที่ซอน นิ้วสี่กดฟา sharp แล้วก็นิ้วห้ากดซอน หลังจากนั้นเรามาดูมือซ้ายกัน มือซ้ายนะครับ เพลงนี้คือคอร์ด D เราเอามือซ้ายนะครับ นิ้วก้อยหาเลให้เจอ หลังจากนั้นกดห้า สาม เพลงนี้ฟาติด sharp นะครับ นั่นแปลว่าฟาจะติด sharp ตัวนี้ และลานิ้วหนึ่ง ทีนี้เรามาลองรวมมือกันนะครับ เหมือนเดิมเลย เรากดพร้อมกัน โน้ตตัวแรกนะครับ นิ้วห้ามือขวา แล้วก็นิ้วห้ามือซ้ายกดพร้อมกัน ต่อไป นิ้วสี่มือขวา และนิ้วสามมือซ้าย ฟา sharp ฟา sharp ชนกัน ต่อไปนิ้วหนึ่งมือซ้าย และนิ้วห้ามือขวา ทีนี้พอเล่นพร้อมกันจะเป็นแบบนี้ครับ ต่อไปเรามาดูท่อนที่สามกันนะครับท่อนที่สามโน้ตตัวแรกคือตัวซอน นะครับนิ้วห้าอยู่ที่ซอน ตัวที่สี่คือฟา sharp นะครับใช้นิ้วสี่กด มีนะครับนิ้วสาม ต่อไปเลนิ้วสอง และเลย้ำอีกรอบหนึ่ง แต่เลตัวนี้มีเครื่องหมายทายและตัวถัดไปเป็นสองจังหวะนั่นแปลว่าเรากดค้างไว้ พอเราเล่นเต็มๆจะเป็นแบบนี้ครับ ทีนี้เรามาดูมือซ้ายกันบ้างนะครับมือซ้ายโน้ตตัวแรกคือคอร์ด E นะครับเหมือนเดิมครับเราเอานิ้วก้อยวางที่ E กดนิ้วห้า กดนิ้วสามซอน และ ที นิ้วหนึ่ง ต่อไปนะครับอีกคอร์ดหนึ่งคือคอร์ด B minor B minor นะครับ B คือตัว T เราเอานิ้วก้อยหาตัว T ให้เจอแล้วกดหนึ่ง สาม ห้าเหมือนเดิม เลนิ้วสาม และฟานะครับเพลงนี้ฟาติด sharp เสมอ นะครับคุณครูเหยียบให้ก่อนนิดนึง อ่ะฟา นะครับ ฟาติด sharp เสมอเพราะฉะนั้น กดฟา sharp เรามาลองรวมมือกันนะครับในประโยคที่สาม นะครับโน้ตตัวแรกคือตัวซอนมือขวาและตัวมีมือซ้ายกดพร้อมกัน ต่อไปมือขวานะครับนิ้วสี่กดฟา sharp และมือซ้ายนิ้วสามกดซอน ต่อไปนะครับตัวมีมือขวา และมือซ้ายตัวทีกดพร้อมกัน เสร็จปุ๊บมือขวาเดี่ยวๆเลยกดเลเล หลังจากเรากดเลเลเสร็จปุ๊บเราค่อยมากดมือซ้ายมือซ้ายคือคอร์ด B ก็จะเป็น T นะครับ เลนิ้วสาม ฟา sharp นิ้วหนึ่ง พอช้าๆจะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็เลเล แล้วโดดไปมือซ้าย พอเล่นเต็มๆจะเป็นแบบนี้ครับ เรามาดูประโยคที่สี่กันประโยคที่สี่นะครับตอนแรกนิ้วเรายังอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับทีนี้นิ้วหนึ่งมีวงกลมคุณครูใส่ไว้แล้วว่าเป็นมีวงกลมนั่นแปลว่ามันต้องขยับ จากซอนอยู่ตรงโลอยู่ตรงนี้เราขยับไปกดที่ โน้ตตัวต่อไปวางอยู่ที่เดิมยังไม่ต้องขยับไปไหนกดเล และมีนิ้วสาม อีกรอบนะครับตัวทีนะครับเอื้อมไปกดที เลนิ้วสอง แล้วกดมี ทีนี้เรามาดูมือซ้ายกันบ้างมือซ้ายเพลงนี้คือคอร์ด C เราเอานิ้วก้อยวางที่โดและกดห้า สาม หนึ่ง พอเรารวมมือแล้วโน้ตตรงนี้มีชนกันระหว่างมือซ้ายมือขวาตรงนี้ มันจะเป็นแบบนี้ครับ ที เลแล้วก็ตัวมีนะครับชนกับ มีนิ้วสามมือขวาและ โดนิ้วห้ามือซ้าย พอเล่นเต็มๆจะเป็นแบบนี้ครับ เรามาดูประโยคที่ห้ากันนะครับ ประโยคที่ห้า นิ้วหนึ่งมีวงกลมอีกแล้วนั่นแปลว่ามีการขยับเกิดขึ้นนี่คือโน้ตตัวมี เพราะฉะนั้นเราเอานิ้วหนึ่งไปวางที่มีนะครับตอนแรกนิ้วหนึ่งอยู่ที่ตัวโดใช่ไหมครับมีอยู่ตัวนี้เราเอานิ้วหนึ่งไปแทนที่ตรงนี้ กดมีครับ เสร็จปุ๊บนิ้วสามตัวซอนกดได้เลย และลานะครับนิ้วสี่กดได้เลย อีกรอบนะครับก็จะเป็น มี ซอน แล้วก็ ลา เสร็จปุ๊บนะครับ เรามาดูมือซ้ายบ้างมือซ้ายในในประโยคที่ห้าจะมีคอร์ดอยู่คอร์ดเดียวคือคอร์ด D นะครับคอร์ด D คอร์ด D คือตัวเลใช่ไหมเราเอานิ้วมือซ้ายนิ้วก้อยวางที่เล แล้วกดห้า สาม ฟาติด sharp นะครับแล้วก็หนึ่ง อีกรอบนะครับเลนิ้วก้อยนิ้วห้า ฟา sharp นิ้วสาม และลานิ้วหนึ่ง ทีนี้พอเรารวมมือกันนะครับจะสังเกตได้ว่าตัวลาตัวนี้ชนกับตัวเลมือซ้าย นะครับเวลาเล่นจะเป็นแบบนี้ แล้วก็เล่น มือขวาก่อนคือมีซอนเสร็จปุ๊บ ลานิ้วสี่เนาะแล้วก็ มือซ้ายตรงกับนิ้วห้าเล พอเราเล่นเต็มๆจะเป็นอย่างนี้ครับ เรามาดูประโยคที่หกกันบ้าง ประโยคที่หกคือตัวซอนนะครับอยู่ที่นิ้วสาม และตัวลาอยู่ที่นิ้วสี่ และทีอยู่ที่นิ้วห้า ถ้าเราสังเกตดีๆมือขวามีโน้ต E คอร์ด E อยู่นะครับแต่ทีเนี้ยเราจะกดไม่เหมือนเดิมแล้ว สิ่งที่เราทำคืออ่าคอร์ด E ใช่ไหมครับเราหาเอานิ้วก้อยนะครับไปวางที่มีต่ำปกติมีอยู่ตรงนี้ เราถอยหลังไปครับ ไปอีกโดหนึ่ง แล้วหาตัวมี เอานิ้วก้อยวางที่มี แล้วกดแค่นิ้วหนึ่ง ห้าจะเป็นแบบนี้ และที่สำคัญเวลาเรารวมมือจะกดพร้อมกัน วิธีการกดกดแบบนี้ครับ แล้วก็พร้อมกัน อีกรอบนะครับ ทีนี้เรามาดูท่อนที่เจ็ดกันนะครับ ท่อนที่เจ็ดนะครับถ้าสังเกตดีๆโน้ตตัวแรกคือตัวเล และถ้าคุณครูใส่ วงกลมเอาไว้ แปลว่าจริงๆตอนแรกนิ้วโป้งอยู่ที่ตัวมีแต่เราใส่วงกลมไว้ขยับนิ้วหนึ่งมากดทั้งมือเลยกดเล นิ้วสองมีพอดี นิ้วหนึ่งเล ก็จะเป็น เลมีเลมี ต่อไปเราไปดูประโยคสุดท้ายของ intro เพลงนี้กันนะครับ โน้ตตัวแรกนะครับวิธีการกดมือ ของท่อนนี้นะครับเรากดแบบนี้ นิ้วหนึ่งอยู่ที่ตัว ที นิ้วสี่อยู่ที่ตัวมี นิ้วหนึ่งนะครับอยู่ที่ตัว ที นิ้วสี่อยู่ที่ตัวมี เรากดลงไป เสร็จปุ๊บคุณครูมีทำสัญลักษณ์เอาไว้ว่าโน้ตตัวถัดไป ไปด้านซ้ายนั่นแปลว่าเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับหนึ่ง สี่เหมือนกันขยับไปด้านซ้ายหนึ่งตัวทั้งคู่ ก็จะเป็นลาเล เสร็จปุ๊บตัวถัดไปคุณครูทำสัญลักษณ์ไว้ว่าไปด้านขวาเราก็ไปด้านขวา ตัวถัดไปคุณครูทำสัญลักษณ์ไปด้านซ้าย และตัวถัดไปคุณครูทำสัญลักษณ์ไปด้านขวา อีกรอบนะครับทีมีก่อนตัวแรก เสร็จปุ๊บเราไปด้านซ้าย เสร็จปุ๊บเราไปด้านขวา เราไปด้านซ้าย และเราไปด้านขวา มือซ้ายเหมือนกันครับตอนแรกเราใช้มีทีตัวเดิมกับที่เรากดตรงนี้เลย นะครับเป็นตัวเดียวกันมันจะเป็นตัวนี้อยู่ เสร็จปุ๊บ เหมือนเดิมครับคุณครูทำสัญลักษณ์ไปด้านซ้ายขยับซ้าย ขยับขวา ขยับซ้าย ขยับขวา ทีนี้ พอเรารวมมือนะครับถ้าสังเกตดีๆทั้งสองมือ จะกด ชนกันหมด จะเป็นแบบนี้ ถ้าสังเกตดีๆทั้งสองมือจะไปในทิศทางเดียวกันนะครับเป็น อีกรอบนะครับ ไปด้านซ้าย ไปด้านขวา ไปด้านซ้าย ไปด้านขวา ทีนี้เราก็รีพีททั้งหมดสามรอบนะครับก็จะเป็น รอบที่หนึ่ง รอบที่สอง และรอบที่สามนั่นเองนะครับ และนี่คือวิธีการเล่น intro เพลง Gurenge ที่คุณครูนำมาฝากวันนี้หวังว่าน้องๆจะลองไปนำไปหัดดูนะครับ หากน้องๆอยากจะให้คุณครูสอนเพลงอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ